15 ปอนด์ไปเลยโอเคไหม1บาร์เท่ากับ15 ปอนด์ เห็นนะครับ อันนี้มันเกี่ยวเนื่องของแรงดันในทุกส่วนเลย ไม่ว่า scba หรือแรงดันน้ำที่เราใช้จากเครื่องสูบน้ำก็ตามแต่ บอกให้เพื่อนเร่งน้ำมา100 ปอนด์เลย นะหัวฉีดสั่งมา100 ปอนด์ไอเราคุมเครื่องสูบน้ำอยู่ตายหาแล้ววะเครื่องสูบน้ำบอกเป็นบาร์ ทำไงอ่ะถ้าเพื่อนสั่ง100 ปอนด์ ต้องเร่งไปกี่บาร์ คิดดิ15 1บาร์มี15 ปอนด์ก็เร่งไป7บาร์ก็ประมาณ100 ปอนด์ต่อตารางนิ้วแค่นั้นเองโอเคไหมครับอันนี้พอเข้าใจนะพอเข้าใจนะครับ นะอันนี้หน่วยเดี๋ยวก็ถ่ายรูปไปก็ได้นะไม่ต้องจำพูดให้ฟังเฉยๆเพราะจำคงจำไม่ได้วันนี้ นะตอนนี้มาดูข้อหนึ่งครับอันนี้เป็นสูตรตายตัวแรงดันคูณความจุ หารด้วยอัตราการหายใจคือ40 ลิตรต่อนาทีอันนี้เป็นสูตรตายตัวเลยนะครับวันนี้กลับไปครับ จบจากรุ่นนี้ไปที่ทำงานถามเฮ้ยไปฝึกมาถัง scba ใช้ได้นานแค่ไหนบอกโอ้ใช้ได้45 นาทีครับเต็ม maximum เลย ไอ้รู้ได้ไงวะบอกครูเขาสอนคำนวณมา โอเคไหมครับ ถัง แรงดันตอนนี้ที่เราใช้มาตรฐานประเทศไทยนะครับเราใช้ที่300 บาร์เท่ากันหมดเลยทุกขนาด300 บาร์นะครับ ต่างกันที่ขนาดเนี่ยวันนี้ท่านจะเห็นนะครับเดี๋ยวจะมีถัง8 ลิตรมาด้วยของไม่รู้อาสาหน่วยไหนที่มาใช้อยู่ข้างหลังนะครับบ้านเรามี2 ลิตร4 ลิตร6 ลิตรและ8 ลิตรอันนี้ผมพูดตัวเลขกลมๆนะครับทศนิยมไม่พูดถึง นะครับถังที่วางอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย 6.5 ถังที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสำนักป้องกัน 6.8 ความจุของถังโอเคไหมครับแต่แรงดันเท่ากันหมด300 บาร์กับแรงดัน300 บาร์กับความจุที่6 ลิตรโอเคไหมครับจุดทศนิยมผมปัดทิ้งนะเอาตัวเลขกลมๆจะได้คิดง่ายๆมาดูครับ แรงดันเมื่อกี้ผมบอกกี่บาร์นะ
300
300ครับ คูณด้วยความจุของถังเมื่อกี้มีกี่ลิตร
6 ลิตร
6 ลิตร อาสาสมัครถ้าของคุณเป็นถังเล็ก4 ลิตรคุณก็คูณด้วย4นะ เท่ากับ 1,800 ลิตรอากาศครับโอเคไหมหารด้วยอัตราการหายใจ40 ลิตร scba บังคับให้คนใช้หายใจ40 ลิตรต่อนาทีเท่านั้นคุณถึงจะใช้เป็นอย่างได้เต็มประสิทธิภาพ scba นะ เอา40มาหารเลยอันนี้มันบังคับมาแล้วเป็นสูตรตายตัวก็จะเท่ากับ45 นาทีครับ โอเคไหมครับนี่คือสูตรครับ45 นาทีเป๊ะๆเลย ในการทำงานหักลบค่าความปลอดภัย10 ถึง 15 นาทีในที่นี้หัก15 นาทีลบอีก15 นาที15 นาทีนี้เผื่ออะไรเผื่อออกจำได้ไหมเมื่อเสียงนกหวีดดังเราก็จะได้เดินออกมาอย่างปลอดภัยก็เหลือแค่30 นาทีครับ นี่คือตัวเลขที่คุณสามารถ action ได้ในหน้างาน โอเคไหมนี่คือสูตรตายตัวของเครื่องช่วยหายใจ โอเคป่ะ ตอนนี้มีคำถามคือ เมื่อสักครู่เนี้ยที่หายใจกันฟืดฟาดฟืดฟาดอะหายใจกี่ลิตรต่อนาที นี่ตรงนี้น่าสนใจกว่า สูตรตายตัวคือ pattern ที่เขาทำมาแล้วครับ ไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงก็ได้ 40 45 แต่การทำงานจริงๆอ่ะที่หายใจเมื่อกี้กี่ลิตรต่อนาที กลับไปทำเอาสูตรข้อที่ 2 ไปทำครับ ไปทดสอบตัวเองครับนะสูตรข้อที่2เขาบอกว่าอากาศที่ใช้ไปคูณความจุหารด้วยเวลาที่ทดสอบ กลับไปทดสอบตัวเองเลยเห็นไหมครับ อากาศที่ใช้ไปก็คือวันนี้กลับไปทดสอบนะ ใส่ชุดใส่ scba ใส่ทุกอย่างครบก่อนทดสอบวัดแรงดันก่อนเท่าไหร่ เช่น ก่อนทดสอบมีแรงดันที่ 300 ใส่ทดสอบนะครับ เดินขึ้นลงบันไดตึก ให้ครบ 10 นาทีแบกสายสักเส้นก็ได้นะ10 นาที หยุดการปฏิบัติหน้าที่ถอด scba ไปวัด ก่อนทดสอบมี 300 ทดสอบไป 10 นาทีเหลือ 200 คุณใช้อากาศไปเท่าไหร่ 100 เอา 100 มาตั้งก็คืออากาศที่ใช้ไปเอา 100 มาตั้ง คูณด้วยความจุถังกี่ลิตร 6 ลิตร เท่ากับเท่าไหร่ครับ 600 ตัวเลขกลมๆคือ 600 ครับ หารด้วยเวลาที่ทดสอบเมื่อกี้เราเดินขึ้นลงบันไดกี่นาที
10 นาที
หารด้วย 10 เลย เท่ากับเท่าไหร่ครับ 60 ลิตรต่อนาที นี่คือค่าการหายใจจริงๆของคุณ 60 ลิตรต่อนาที เกินเกณฑ์ไหม
เกิน
เกณฑ์หายใจ 40 คุณจะทำงานได้ 30 นาทีถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าคุณหายใจ 60 ลิตรต่อนาที
ชุดนี้ชอบวิดีโอ
อันนี้ไม่ยากเลย เอา 1,800 ลิตรครับ ตามมาตรฐานอากาศเต็มนะ หารด้วย 60 เลย เท่ากับเท่าไหร่ครับ 30 หารออกมามันจะได้เท่ากับ 30 ครับ โอเคไหมลบค่าความปลอดภัยหรือยัง ลบเท่าไหร่ดี
15
15 คุณจะทำงานได้แค่ 15 นาทีเองนะ เอา 10 นาทีแล้วกันนะลบค่าความปลอดภัยเผื่อไว้สำหรับตอนออกสัก 10 นาที ลบ 10 ครับ เท่ากับ 20 นาทีครับ คุณสามารถทำงานตัวคุณเองอ่ะ นี่คือค่าการทำงานจริงๆของคุณเลย โอเคไหมเรา ต้องรู้ว่าเรากินอากาศกี่ลิตรต่อนาที แล้วไปคำนวณบนบอร์ดบนกระดานเอาไว้นะพอรู้แบบนี้ครับ ชัดเจนแต่ต้องอากาศเต็มนะ ถ้าอากาศตรงนี้มีแค่ 250 คุณก็ต้องคูณ6เอาไว้เข้าใจนะ เอาแรงดันจริงๆนะครับตามมาตรฐานจริงแล้วไปคูณ ตรงนี้งงไหมงงไหมมีสองสูตร